หนูใจดีจนแบบว่าซื้อที่ให้ลูกบ้านอะ เป็นหลังแรกๆเลยหลังที่หนึ่งที่สองเลยอะไรเงี้ยเขาก็จะมาชี้นะ สมัยก่อนชี้ว่าตรงเนี้ยเขตเขาอะไรเงี้ยพอสร้างบ้านมาปุ๊บชายคา
ไปล้ำที่คนอื่นเขา
ล้ำแล้วเขาน่ารักมากเลยลูกค้าลูกบ้านเนี่ยบอกว่าคุณจ๊ะตัดออกก็ได้นะคะเฮ้ยบ้านมันไม่สวยอะ
เออ
รู้จักบ้านที่ข้างๆไหมคะเขาบอกว่ารู้จักค่ะเป็นยายแก่ๆอยู่ภูเก็ตหนูบอกว่าซื้อได้ไหมคะหนูซื้อที่เขา3
อืม
ตารางวาเกือบ400,000อะ
3 ตารางวา
เกือบ400,000อะ
แสดงว่านี่คือประสบการณ์ของเราเวลาทำโครงสร้างเวลาจะทำแปลนทำอะไรต้องดูละเอียดเลย
เดี๋ยวนี้นี่เลยเดี๋ยวนี้ทนายอย่างเดียวเลยทนายหนูทำงานแบบ <laughs> ไปดูเขตไปดูอะไรอย่างงี้เว้นระยะอะไรอย่างงี้เลยและเราเป็นคนที่แบบว่าเขารักเราอะแล้วเราก็เกิดมาจากเนี่ยแฟนคลับอะใช่ปะเขารักเราก็เชื่อมั่นเราอะก็เลยแบบอะไรที่เราทำได้เราให้
แล้วบ้านทุกหลังที่จะสร้างจะต้องไปขึ้นบ้านใหม่ให้เขาเหรอ
<coughs> ค่ะ ไม่ค่ะคือ
ไม่ได้การันตีใช่ไหมว่าจะไป
ไม่ได้การันตีไม่ได้การันตีอยู่แล้ว
แต่ฉันเห็นเธอไป congratulation เขาบ่อยนะ
ส่วนมาก <laughs> โหไปเยอะมากไปเยอะมากแม่คือคนรักเราไงซึ่งเราก็บอกตั้งแต่แรกแล้วว่าถ้ามีโอกาสเราไป